ปรุงนะว่าว่าว่าใส่อะไรบ้าง ก็ใส่แค่เครื่องปรุงไปใส่ตรงนี้เลย ฟังนะดูนั้นแนม นี่ ใส่ไปสัก ค่อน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 ช้อนก็ได้นี่ประมาณเนี้ยนี่ อ๋อ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเนี่ยมาจากวัดนะ พระเอามาให้ไม่ได้ขโมยวัด
หลวงพี่หลวงพี่เอามาให้
หลวงพี่วัดอะไรนะ
วัดชัยชิมพลีโยม
วัดชัยฉิมพีอยู่ที่
เอ่อจรัญสิบสามหลังสาย
กรุงเทพ
โหอยู่กรุงเทพ
ใต้ใหม่
อ๋อ
โอ้วัดใหญ่
จรัญสิบสามหลังใส่ใต้ใหม่นะ
ซอยพานิชทน
ใช่
นี่ฮะใส่น้ำตาลทรายไป หนึ่งช้อน อีกนิดหนึ่งก็ได้เพราะผักบุ้งมันเยอะ ช้อนกับแมมแมม เห็นจำไว้นะ แล้วก็ ใส่ เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวเบอร์หนึ่ง
เต้าเจี้ยว
เบอร์หนึ่ง
นี่ใส่ลงไป ใส่พอประมาณอย่าใส่เยอะ ทำไมถึงใส่เยอะไม่ได้รู้ไหม
เอ็ม
มันเปลือง
เอ็ม
เปลือง
อืม
เออแล้วก็ใส่พริกนี่ที่เราตำไว้แล้ว
ที่นี่ก็ใช้ตำนะถ้าถ้าในเมืองก็จะ ทุบแล้วก็
อ๋อ
อืม นี่หลังจากนั้นมานี่มานี่มาอามา ตั้งกระทะแล้ว
หาได้แล้ว
ตั้งกระทะแล้ว เราก็ ใส่น้ำมันไปนิดนึง วันนี้ผัด
นี่นี่เขาจะถ่ายรูปไปออกงานที่ไหน
วันนี้ผัดให้ดูก่อนนะคราวหน้าเราเราต้องต้องผัดเอง
เออในช่อง YouTube
นี
อ๋อ
่ ดูไปเรื่อยๆก่อน ปล่อยให้มันร้อน ต้องปล่อยให้มันร้อนนะ อามคนน้ำมันให้มันร้อนหน่อย คนขึ้นข้างๆก็ได้เออ
พี่พี่ใส่อย่างนี้แล้วเวลาทอดเสร็จพี่เอาไปปรุงอีกไหม
ไม่ต้องปรุงแล้วครับ
ไม่ต้องปรุงแล้ว
เขาปรุงกันแล้วครับ ปรุงนี้แล้วเห็นไหมเนมเห็นไหมครับอาอามอามลองลองให้เนมค่อยๆนะเนมน้ำมันร้อนนะลูก
เดี๋ยวคุณหมอเขาก็
ค่อยๆนะเอ
เติมน้ำจืดหน่อยน้ำเปล่าหน่อยอย่างเงี้ย
อ แล้ววันนี้มาได้ไรเอ่ย
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วก็ วันนั้นรถไปล้มมาสองคนกับแฟนที่สีเมืองตลาดสีเมืองอะ รถไปล้มมาหมดขาคือ เป็นแผล
พอพอเลย
ทีนี้
เดี๋ยวเราก็สักพัก
แล้วหาหมอโรงพยาบาลนะคะ
เรารอให้ไฟมันขึ้นก่อน
ไปหาแต่หมอไม่ได้ฉีดยาบาดทะยัก
เพราะว่าไฟมันไม่แรง
ฉันก็เลยไปหาที่นี่หมดจากทั้งตัวทะลอกว่าเพื่อน
ไฟมันไม่แรงครับ
ต้องหาหมอโรงพยาบาลด้วยนะคะ
แล้วทีนี้แฟนฉันนะนะแหกแขนหมด รถอะเขาเขาคงเข้าเกียร์แล้วก็ยืนคุยกับเพื่อนเขาบอกเฮ้ยหันไปรถเราล้มเขาก็ลงไปแทกกับพื้นหน้าเนี่ย ไปช่วยเขายกไม่รู้ว่า
ตอนนี้มาไหนมาเนี่ย มาตรงนี้มางี้ มาตรงนี้ นี่ไฟเริ่มใกล้ๆร้อนแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวหนูยืนห่างๆนะคือครั้งแรกหนูดูแล้วครั้งต่อไปหนูต้องทำเองนะหนูหนูต้องจำนะว่าทำยังไง รู้เรื่องไหมลูก ใกล้แล้วใกล้แล้ว เราทำเตาถ่านนะฮะเตาฟืนด้วยแหละใส่ฟืนด้วยใส่ถ่านด้วย
มันก็ตาย
มาอามา เดี๋ยวหนูออกห่างนะ
ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอะ
หนูออกห่างนะเผื่อมันกระเซ็น อะไรนะ
ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอะ
คือถ้าเกิดว่าไฟมันไม่แรงอ่ะมันก็จะทำให้ผักไม่เขียวไงผักไม่สดไง
ผักมันจะดำ ผักมันจะดำ
มันจะทำให้ดำไง
เอ๊ะไอ้นี่เขาเรียกผักผักบุ้งแต่แถวสวนแถวบ้านนอกอย่างเงี้ยผักบุ้งแดง
ไฟไม่แรงไฟไม่แรง ร้อยไฟแรง
ต้องหาฟืน
ฟันขึ้นแล้วฟันขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่ลุกเลย แต่ถ้ามันเป็นกระทะลูกเล็กเนี่ยไฟมันจะลุกแล้วนะเนี่ย นี่กระทะลูกมันใหญ่
นี่กระทะเล็ก
อ่ะพอกระทะลูกมันใหญ่ไฟมันไฟมันไฟมันก็จะ ไม่ถึง อามหลบหลบหลบนะถือนี่ไว้ถือนี่ลุงก่อน มาปกติถ้าเป็นกระทะลูกเล็กๆเนี่ย และกระทะมันเรียบๆเนี่ยไฟมันก็จะลุกแล้ว แต่นี่กระทะลูกมันใหญ่แล้วมันสูง มันก็ทำให้ไฟไม่ลุกนะฮะ อ่ะเนี่ยคนแบบนี้มาดูมาดูมาดู คนแบบนี้คนแบบนี้เห็นไหม เป็นไง อ่านผ้ามาลูกผ้ามา
เมื่อก่อนเมื่อก่อนฉันอยู่สวนนะฉันจะไม่ใช้ฟืนแก๊สตาใช้ถ่าน
อ่านผ้าเร็วเร็ว นี่ แอมเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ย รอรอผ้าที่พี่อาร์มก่อน ผักเนี่ยถ้าถ้าผัดนานมันจะไม่กรอบและมันก็จะทำให้ผักดำนี่พอแล้ว
เอาเอา เอาเอาเอา น้ำมาใส่หน่อย
นี่แนม ถือ
ใช่
ถือถือ ถือไว้ถือไว้เฉย
ใช่
นี่ อามลอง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 หยิบชิมดิ
เอาช้อนสิลูก
ใส่ ไม่ต้องอ่ะไอ้นี่ต้อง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 ใช้มือ เป็นของบุกนา
อืม
โอ้อร่อยจังเลย
ป้อนพี่เนมไหม ผมไม่ต้องป้อนหยิบเองเลย นี่ เป็นไง
อร่อย
เลยกินกับข้าวเลย นี่ อืม
เขาเรียกผัดผักบุ้งไฟแดง
อืม
เป็นไงบ้างครับเนม
อร่อยครับ
อ๋อ
เอาเลยไหมอาม อืมกินแต่ปากกระเป๋าแล้วไม่ต้องกิน
กลัวตก
เออไม่
ข้าวแล้ว
แตกว่ะ
ต้องกินข้าวแล้วเดี๋ยวข้าวตามมา
ฮะ
กลัวตกแตก
ทีหลัง
ฮะ
กลัวตกแตก
กลัวตกแตก
กลัวตกแตกเขาเริ่ม
ตกแตก
กลัวนะ
เขาเริ่มมีความ
กลัวตกไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ตกกลัวตกอะไรนะลูก
กลัวนะ
มันเป็นมันเป็นมัน
กลัวอะไรกลัวอะไรเมื่อกี้กลัวอะไร
ตกอะไรนะ
จาน
กลัวกลัวตกอะไร
ก็จะตกแตก
กลัวจานตกแตก
ตกแตกพี่แบมกลัวจานตกแตก พี่แบมเขากลัวจานตกแตก
อืม อร่อยไหมโอเค
ไปค่ะ
มากินข้าวเลย
นะ อ้าวคุณ โฉมหน้าผัดเรียบร้อยแล้วอ่ะ ตักข้าวเลยครับ
โอเคครับ
เถิบไปนู่นเลยครับ เอาครับตามสบายเลยครับ
นะพี่เนม
ไม่ต้องตักเยอะนะน้องอามตักพอประมาณเดี๋ยวไม่อิ่มแล้วเราค่อยไอ้นี่ใหม่ได้เออ ตักพอประมาณนะเมื่อวานเออเมื่อวานแม่ย่าบอกว่าไงเวลาหนูตักเยอะแล้วหนูบอกว่าหนูอิ่มแล้วหนูต้องตักพอที่หนูรู้ว่าหนูจะกินขนาดไหน
อันนี้ อันนิดเดียว
แม่ย่าจะดูซิเดี๋ยวเมื่อวานหนูตักเยอะเกินแล้วหนูก็บอกว่าอิ่ม ถ้าเราไม่อิ่มเราตักใหม่ได้ นะถ้าหนูตักหนูจะกินให้หมดนะ เข้าใจไหมครับ
แค่นี้ได้ไหม
โอเค ถ้าติดใจแล้วก็ตักใหม่ได้ อืม
ต้องไปเป่ามันเขา
เออแล้วเถิบกับข้าวเข้าไปข้างใน เถิบกับข้าวเข้าไปข้างในเดี๋ยวเถิบเข้ามาสิไม่ยากที่จะถอยหลัง
เดี๋ยว
เออ
พี่ไม่ต้องเสียตังค์
นั่นละลูกนั่นแหละเออ ตักกินเลย ตักอย่าตักเยอะเราตักน้อยๆพอเรา ถูกใจอาหารรสนี้ ติดใจหนูก็ตัก เพิ่มได้อีกถ้าหนูตักเยอะแล้วมันก็เหลือทิ้งเห็นไหมมันจะได้ของใช่ไหมครับรู้ไหมครับ น้องเนมได้ยินแม่ย่าพูดไหม
ครับครับ
เออเรากินพอประมาณถ้าหนูไม่อิ่มหนูตักใหม่ได้ถ้าหนูตักเยอะแล้วข้าวจะเหลือทิ้งเห็นไหมเสียดายของไหมลูกนะครับโอเค
ถ้ากินหมดนี่อิ่มเลยนะ
ครับเออกินวันนี้อิ่มเลยนะครับอ้าวพ่อต๋องมาแล้วถามพ่อต๋องจะชิม
พ่อต๋องชิมไหมครับ
ผี ฝีมือ
ผักบุ้ง
ลูกเนมผัดผักบุ้งไฟแดงไหม
ผักบุ้ง
บุ้งไฟ
เหรอ
อ่
แดง
ใครทำ
า อ่า
หมอปลา
ยังไง
อ้าวหมอปลาหรือเนมทำเนี่ย
เออ
เนมเนมเนมหั่น
เนมหั่น
อืม
หั่นหั่นหั่น
หั่นอะไร
หั่นผักบุ้ง
อ่า
เออ
เอาใช้มีด
อืม
อืม
อ้าวใช้มีดใช้มือเมื่อกี้ทำมือเอามือหั่นอยู่
มีดเดี๋ยวเดี๋ยวมีดบาด
เดี๋ยวมีดบาด
อ้าวลงมือ
อ่าทานเลยทานเลย
ลงมือเลย
ใช้ก้อนกลาง
เก่งไว้ทำเองเป็นไงมีช้อนกลางด้วย
สอนให้ไปเก็บด้วยนะผักบุ้งอ่ะ
นะ
แต่ยังไม่ไม่ไม่เก่งเท่าน้องอามน้องอามรู้จักด้วยว่าผักบุ้ง
โอ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่จอมยุทธ
เก่ง
ไอ้นี่จอมยุทธ
แต่ว่าน้องเรียนต้อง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 สอนอีกเยอะอ่ะพูดง่ายๆว่ายังไม่รู้ว่าอันไหนยอดผักบุ้งอันไหนผัก อันไหนหญ้ายังยังแยกไม่ออกใช่
อืมเหรอ
กลับมา
จะหยิบแต่ ยอดหญ้าอย่างเดียว
เด็ดเห็นเห็นยอดอะไรโผล่มาหักหมดเนี่ย
จับนั่นเลย
หญ้าก็กินได้นะไม่เด็ดใส่ไปด้วย ให้อามผัด
ย่าไม่ชอบ
หญ้ากินได้ไหมหญ้า
เออ
ย่าไม่ชอบ
ไม่หญ้ากินได้ไหม
เอ้า
ไม่ทราบ
แม่ย่ากินไม่ได้ลูกบอกงี้ จริงอะคำว่าย่างอะโบพูดคำว่าย่าเขาไม่เรียกมามาไม่ย่า
อ๋อ
เนื้ออยู่ไหน
คะ
เนื้ออยู่ไหน
เนื้ออะไร
วันนั้นเอามาด้วย ไอ้จะย่าง ที่ฟิตไว้อะ
อ๋อเดี๋ยว
อ๋อ
ไทยเลยเก็บปล่อยไว้นานจนดำเลยเนี่ย
เออสลบไงผักบุ้งสลบมาแล้ว
อบพระไม่ดื้อ เขาเป็นเขาต้องเขาต้องเรียนหนังสือ เขาบังคับเรียนเลย ตั้งแต่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสจนถึงพระลูกวัด เจ้าว่าอายุเท่าไหร่
เฮ้ยกินผักได้เหรอ
อืม เฮ้ย
ได้เหรอ
มันมีหมูที่ไหนอ่ะ
โอ้โหไม่มีให้เลือก
<laughs>
ไม่มีให้เลือก <laughs> ไม่มีให้เลือก
ใช่ มันต้องมีบ้างก็มีผักบ้างใช่ไหมเพราะว่าเรากินบางครั้งเรากินไหมไอ้อะไรซีฟู้ดแล้ว เออเราหากินอย่างอื่นก็กินให้ครบอย่างลูกทุกอย่างเออจะมากินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่อย่างเดียวไม่ได้เออเราต้องหากินผัก
ไม่มีให้เลือกไม่มีให้เลือก เออมันมีหมูที่ไหนฮะ
มันมีเนื้อสัตว์ที่ไหนอ่ะ
บ้างเถิบเถิบจานเข้าไปที่ลูกเถิบจานอ่ะกับข้าวเข้าไป
เออเดี๋ยวจานข้าวมา
เถิบเข้าไปอีกเถิบเถิบเอาลงไปสิน้องอามน้องอามเถิบ
เดี๋ยวเออนั่นถูกแล้วถูกแล้ว
จานผักลงไปหน่อยนึง
อย่างนี้คือวิธีถูกต้องต้องกระเถิบจานตัวเองเข้ามาหาข้าว
อืมไม่ใช่อันนี้เถิบลงไปหน่อยนึงอามเถิบลงไปขอให้อ่อนมันป้ามันไม่ไม่ไม่ได้เออนั่นน่ะ ไม่ไหวเถิบได้จะติดข้างฝาแล้ว
อร่อยไหม
อืม
อร่อยเยอะ กินซะกินซะ เลือกไม่ได้ด้วยไม่มีหมูมีแต่ผัก
อืมอืม
ผักผมกินได้
ตอนชอบเลือกแต่หมูไงหากินผักบ้าง
อร่อยไหม
เคี้ยวข้าวเคี้ยวเบาๆลูกนะเคี้ยวข้าวๆเออค่อยๆเคี้ยวเคี้ยวเบาๆหนูเคี้ยวเป็นจังหวะเลย หัดเคี้ยวเบาๆลูกเออเคี้ยวเบาๆนะครับเออเคี้ยวแบบเก็บเสียงนะลูกนะ เดี๋ยวเราเวลาเข้าสังคมคนอื่นเขาเขาเขาจะรำคาญเราไงหันหันไปมองเออ
ไปแล้วไปดีกว่าบ๊ายบาย ทำธุระก่อน
ทำไมเสียงเสียงเคี้ยวข้าวดังจังนะลูกนะ อ่าเคี้ยวเบาๆเคี้ยวกินเบาๆ <laughs> ขันยักยักหน้าเขาเนี่ย อร่อยไหมครับลูกแบมน้องอามอร่อยไหมครับ น้องอามอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เออ
อืม
อ่า ไม่มีสิทธิ์เลือกใช่ไหมไม่มีหมูให้เลือกใช่ไหม
มันไม่มีเนื้อสัตว์
อ๋อไม่มีเนื้อสัตว์ครับขัดผักครับกินแล้วทำไงไงเออผักบุ้งเนี่ยลูกกินแล้วทำให้ไง
อร่อย
เออสายตาด้วยสายตาดี
สไตล์ดี
ครับ กินแล้วสายตาดีทั้งคู่เลย เราทำให้เราถ่ายคล่องกินผักนะลูกเจริญ อาหารเนาะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นเนาะใครไหนสมัครได้จริงกว่ามือลำลูกตัวเอสามารถกดลงสติ๊กเกอร์ได้นะจ๊ะอีโมจิอย่าเกินสามตัวเนาะหนึ่งสองพออย่าสามสี่ห้าอย่ากดรัวนะจ๊ะในตัวแกล้งช่องเดี๋ยวไงไปยาของลงคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะอ่ะบ๊ายบายทั้งคู่เลยลูกบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเร็วให้ เอฟ ซี น้ำลายไหลบ๊ายบาย